กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ชื่อว่า บ้านหนองคาย ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายทำนาหาปลาและช่วยเหลือกันในยามยากลำบากแต่ภายใต้ความสงบสุขนั้นมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดคนเฒ่าคนแก่เรียกมันว่าผีปอบ ย่าน้อยหญิงชราคนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อน เธออาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าโทรมท้ายหมู่บ้านเพียงลำพังด้วยแววตาเย็นชาที่มักจ้องมองผู้คนเหมือนจะทะลุถึงหัวใจชาวบ้านจึงหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยหรือแม้แต่เดินผ่านบ้านของเธอ ไม่นานหลังจากย่าน้อยมาอยู่ในหมู่บ้านความแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นวัวควายที่เลี้ยงไว้แข็งแรงดีอยู่ๆก็ตายไปแบบไม่มีสาเหตุบางครั้งชาวบ้านได้ยินเสียงหัวเราะแหลมจากกระท่อมของย่าน้อยในเวลากลางคืนและที่น่ากลัวกว่านั้นคือหลายคนฝันว่ามีเงาดำคลานไปมาอยู่ปลายเตียง ในคืนหนึ่งชาวบ้านนามว่าลุงแสงชายวัยกลางคนที่เป็นคนซื่อสัตย์และขยันขันแข็งเกิดป่วยกระทันหัน โดยไม่มีวี่แววล่วงหน้าร่างกายผ่ายผอมลงอย่างรวดเร็วเหมือนบางสิ่ง กำลังสูบชีวิตเขาไปเพียงสามวันเขาก็สิ้นใจอย่างน่าสยดสยองดวงตาเปิดโพลงท่ามกลางเสียงลือว่าปอบดูดตับ หลายคนเริ่มพูดถึงย่าน้อยบางคนอ้างว่าเห็นเธอเดินออกจากบ้านลุงแสงในคืนที่เขาป่วยบางคนก็เล่าด้วยเสียงสั่นเครือว่าในคืนที่ลุงแสงตายพวกเขาเห็นเงาดำปีนขึ้นหลังคาบ้าน ไม่นานเหตุการณ์ชวนขนลุกก็เกิดขึ้นกับชาวบ้านคนอื่นๆ ทุกครั้งที่มีคนป่วยอย่างฉับพลันพวกเขามัก จะได้ยินเสียงขบฟันเสียงลมหายใจหนักๆเหมือนสัตว์ร้ายในความมืดหลายคนเริ่มฝันเห็นผู้หญิงแก่คลานไปมาบนพื้นมองพวกเขาด้วยแววตาแดงฉาน พร้อมหัวเราะเสียงแหลม วันหนึ่งชายหนุ่มชื่อพงเล่าว่าเขาแอบไปส่องกระท่อมของย่าน้อยในคืนเดือนมืด และเห็นภาพที่ไม่อาจลืมเลือนย่าน้อยกำลังนั่งอยู่หน้าไฟที่กำลังมอดในมือเธอมีหัวใจของสัตว์ตัวหนึ่งที่ถูกฉีกสดๆเธอกำลังกินมันด้วยท่าทางที่น่าขยะแขยงดวงตาของเธอเป็นสีแดงเรืองในความมืด เมื่อเหตุการณ์ลุกลามจนชาวบ้านไม่มีใครกล้าออกจากบ้านยามค่ำคืนกำนันผู้ใหญ่ จึงตัดสินใจไปนิมนต์พระอาจารย์มั่นผู้เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงในเรื่องปราบสิ่งลี้ลับเมื่อพระอาจารย์มาถึงท่านบอกกับชาวบ้านว่าปอบที่นี่ไม่ใช่ผีทั่วไป แต่มันคือคนที่ใช้ไสยศาสตร์จนถูกของเข้าครอบงำมันกลืนกินชีวิตคนอื่นเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง พระอาจารย์สั่งให้ชาวบ้านรวมตัวกันในคืนพระจันทร์เต็มดวง พร้อมสายสิญจน์และเทียนขาวท่านทำพิธีอัญเชิญวิญญาณปอบให้แสดงตัว ในระหว่างพิธีท่ามกลางเสียงส่งสะดวนเสียงลมแรงและเสียงเห่าหอนของสุนัขก็ดังก้องทั่วหมู่บ้าน จู่ๆเทียนทั้งหมด ก็ดับลงและในความมืดนั้นชาวบ้านทุกคนเห็นเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวคลานออกมาจากกระท่อมของย่าน้อย มันส่งเสียงหัวเราะดังแหลมพร้อมพูดว่าข้าจะไม่ไปไหน ข้าต้องการชีวิตของพวกเจ้า เงาดำเคลื่อนเข้าหาฝูงชนอย่างรวดเร็วแต่ว่าเมื่อพระอาจารย์มั่นสวดมนต์ต่อด้วยความเด็ดเดี่ยวเงานั้นก็เริ่มชะงักร่างของมันสลายไปบางส่วน และในที่สุดย่าน้อยก็ปรากฏตัวออกมาจริงๆเธอร้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อแสงสายสิญจน์สัมผัสตัวเธอ พระอาจารย์โปรยผงอาคมลงบนร่างย่าน้อยเธอกรีดร้องดิ้นทุรนทุรายจนร่างแห้งผากและแตกออกเป็นเถ้าถ่านชาวบ้านจึงรอดพ้นจากเงามืดที่ครอบงำพวกเขามานาน หลังเหตุการณ์นั้นชาวบ้านเรียนรู้ว่าความโลภและอิจฉาคือรากของความชั่วร้ายย่าน้อยเคยเป็นหญิงที่ใช้ไสยศาสตร์เพื่อแก้แค้นคนที่ทำให้เธอเจ็บปวด แต่สุดท้ายกลับพ่ายแพ้ต่ออำนาจมืดที่เธอปลดปล่อยเอง